หัวเรื่องเดี๋ยวก่อนหัวเรื่องให้ดูวิวนิดนึงครับเหมือนเดิมไปกี้นี้ เหมือนกับพระอาทิตย์เพิ่งขึ้นสักครู่แสงจะสวยนิดนึงแต่ผมถ่ายวิดีโอไว้แล้วแต่ตอนนี้ก็เริ่มอึมครึมนะครับไม่แน่ใจว่าฝนจะตกหรือเปล่า โอเคฟ้าฝนเป็นเรื่องธรรมชาติอยู่กับ สภาพแวดล้อมให้ สบายใจนะครับไม่ว่าจะร้อนจะหนาวเราอยู่ได้นี่คือความสามารถพิเศษของมนุษย์นะครับโอเคขอแชร์ต่อเรื่องว่าตั้งชื่อเรื่องว่า ถ้าเรารู้วันตายจะสบายใจไหมนะครับ แปลกนิดนึงใช่ไหมฮะก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับการเสียชีวิตการตายอะไรนิดนึงแต่ว่าไม่ได้เป็นเรื่องซีเรียสอะไรผมคิดว่ามันเป็นเรื่องที่น่าสนใจ สำคัญเรื่องหนึ่งในชีวิตเราเลยก็ว่าได้ก็คือเกิดแก่เจ็บตายหรือว่าความตายคนเราจะทำอะไรหรือไม่ทำเนี่ยบางทีมันอยู่ที่คำว่าไอ้การเสียชีวิตหรือความตายนะครับโอเคขอทวนอีกทีนะถ้าเรารู้ วันตายจะสบายใจไหมแรงบันดาลใจมาจากสองเรื่องนะครับก็คือเรื่องแรกก็ เป็นฟังคุณพศินนะแล้วก็ได้แชร์ไปในเพจแล้วว่าอยากจะให้พี่ๆน้องๆหรือเพื่อนๆได้ฟังบังเอิญว่าเขาพูดในหัวข้อหนึ่งจำหัวข้อไม่ได้แต่มันมีประเด็นที่บอกว่า คนเราเนี่ยเวลาวิกฤตใกล้ตายหรือว่าสูญเสียอะไรมากๆเนี่ยจะเขาเรียกว่ารู้ถึงธรรมแต่ผมไม่ได้เน้นเรื่องธรรมะนะแต่ผมจะเน้นเรื่องเกี่ยวกับการ เขาเรียกว่าเข้าใจตัวเองมากขึ้นแล้วเขาก็พูดถึงความตายว่าถ้าสมมติว่าคุณรู้ว่าคุณจะตายเมื่อไหร่เนี่ยเขาเชื่อว่าชีวิตคุณจะเปลี่ยนไปผมก็เชื่ออย่างนั้นนะผมก็เคยมองย้อนตัวเองว่าเฮ้ยถ้าเรารู้ว่าอีกเดือนสองเดือนครึ่งปีปีหนึ่งจะตายผมจะทำเหมือนทุกวันนี้ไหมในจังหวะเดียวกันเนี่ยผมก็ได้ไป ในระหว่างที่ฟังของคุณพศินแล้วก็แชร์ไปในเพจแล้วอยากให้เพื่อนๆฟังแล้วเนี่ยก็บังเอิญได้ไปดูใน True ไอ ดี นะโฆษณาให้เขานิดนึงก็แล้วกัน หาละครดูในตอนที่ว่างๆนะก็ไปเจอหนังเรื่องนึงเป็นหนังซีรีส์เกาหลีน่าจะประมาณเจ็ดตอนจบตอนนี้ก็ได้ดูมาประมาณห้าตอนแล้วชื่อเรื่องว่าเพียงคนหนึ่ง The Only หรืออะไรสักอย่างนะครับไอ้เรื่องสำคัญมันตรงที่บอกว่าไอ้เรื่องนี้พล็อตเรื่องแปลกมากพล็อตเรื่องมันคือว่าผู้หญิงคนนี้เป็นนางเอกด้วยนะแล้ววันหนึ่งเขาก็รู้ว่าเออจะไม่สปอยเยอะนะเอาเป็นว่าเดี๋ยวไปดูต่อกันเองเพราะอยากให้ดูเพราะมันแปลกจริงๆว่าเขาเนี่ยเป็น ประมาณอะไรในสมองสักอย่างซึ่งหมอวินิจฉัยแล้วว่าเขาจะอยู่ได้อีกประมาณสองเดือนประมาณนี้ในระหว่างเดียวกันเนี่ยเขาก็เห็นข่าวว่ามันจะมีสถานพยาบาลอยู่ที่หนึ่งที่รวมคนจะเสียชีวิตนะฮะหลากหลายมากแต่ก็มันจะต้องใช้ตังค์นะห้าล้านวอนประมาณนั้นนะในการไปแล้วเขาก็อยากไปเรื่องรายละเอียดจะไม่เล่าแต่ประเด็นมันอยู่ที่เวลาเขาเข้าไปในสถานพยาบาลเนี่ยไปเจอกับคนที่ป่วยเยอะและรู้ว่าตัวเองจะเสียชีวิตในอนาคตแล้วเขาก็ใช้ชีวิตไปวันๆแล้วแต่ละคนไม่ว่าจะเป็นเซเลบอินฟลูเอนเซอร์คนมีปัญหากับครอบครัวหรืออื่นๆอีกมากมายแก่เด็กไม่เว้นเพศนะเอ๊ะแต่ที่นี่น่าจะเน้นไปที่ผู้หญิงนะโอเคโอเคนะครับประมาณนั้น มันทำให้เขาเรียกว่าคิดสะท้อนย้อนคิดถึงตัวเองอะว่าเอ๊ะถ้าเรารู้วันเราตายจริงๆอะมันจะเป็นยังไงผมก็เลยนึกย้อนไปว่าไอ้ความหมายของคนเนี่ยมันอยู่ตรงไหนมันอยู่ที่ชีวิตหรือเปล่าหรือมันอยู่ที่เราทำอะไรวันๆหนึ่งแล้วมันดีต่อเราดีต่อใจดีต่อคนใกล้ชิดหรือดีต่อใครสมมุติผมก็เลยคิดว่าเอ๊ะถ้าตอนเด็กผมเกิดมาผมเริ่มรู้เรื่องอาจจะประมาณสี่ ห้า หก เจ็ดขวบแล้วผมรู้ว่าอนาคตผมจะตายในห้าปีสิบปีข้างหน้าผมจะทำอะไรตอนเด็กผมจะตั้งใจเรียนไหมผมจะต้องไปนั่งค้นหาไหมว่าผมอยากจะเป็นหมอวิศวะเอ่อแพทย์หรือเป็นนักธุรกิจอันดับ seg seg เอ่อ section ต่อมาถ้าผมโตมาในวัยรุ่นและโตขึ้นมาประมาณเรียนมหาวิทยาลัยข้ามมาเลยก็ได้จากเด็กที่เรียนประถมมัธยมเรียนมหาวิทยาลัยกำลังเรียนอยู่แล้วตรวจพบรู้ว่าผมเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายจะตายในอีกหนึ่งปีสามปีห้าปีข้างหน้าถามว่าไอ้คนที่เรียนมหาวิทยาลัยตอนนั้นเนี่ยจะเรียนต่อไหมจะเรียนจบแล้ววาดฝันไหมว่าจะเป็นด็อกเตอร์ว่าจะโทเอกหรือนู่นนี่นั่นหรือจะไปแข่งขันนั่นจะไปเรียนพิเศษนี่หรือจะไปทำอะไรเพื่อให้ได้จบมาและเพื่อเอาปริญญาไปสมัครงานหรือสุดท้ายถ้าเราจบมามีครอบครัวทะเลาะกันทั้งวันในครอบครัวไม่ว่าลูกพ่อแม่ลูกหรืออะไรก็แล้วแต่แล้วอยู่ดีๆเรารู้ว่าเราจะตายในอีกเดือนหรือสองเดือนเหมือนนางเอกในหนังเรื่องซีรีส์ก็อยากรู้เหมือนกันว่าผมหรือใครจะทะเลาะกันอยู่ไหมไอ้ตัวเนี้ยคือหัวใจสำคัญที่ผมก็ไม่แน่ใจนะไอ้ตั้งชื่อเรื่องว่าถ้าเรารู้วันตายจะสบายใจไหมเนี่ยบางทีมันอาจจะสบายก็ได้สบายปลดปล่อยในวันนี้ที่เราเหลือชีวิตอีกไม่ว่ากี่วันกี่เดือนกี่ปีว่าเฮ้ยมันไม่มีอะไรเลยมันไม่มีอะไรที่แน่นอนเลยขอให้ใช้ชีวิตกับวันนี้ให้พอดีสบายเราตั้งใจหวังอะไรมันก็ไม่ใช่ว่าจะหวังไม่ได้จะทำอะไรไม่ได้บางทีเราไม่จำเป็นต้องทำให้ใครก็ได้ทำเพื่อให้คนข้างหลังก็ได้อะไรอย่างเงี้ยบางครั้งมันอาจจะดีกว่าถ้าเรารู้ว่าเราจะตายเมื่อไหร่แต่ในระหว่างเดียวกันถ้าเรารู้แล้วหลายอย่างเราก็อาจจะไม่ได้ทำนะฮะแต่มันมีเสน่ห์ตรงชีวิตที่ไม่รู้จุดนี้นี่แหละซึ่งไม่มีใครรู้รวยจนดำขาวต่ำสูงไม่มีใครรู้ว่าเราจะตายเมื่อไหร่ฉะนั้นก็ขอให้ใช้ชีวิตให้สนุกกับวันนี้นาทีนี้ไปด้วยกันรับซึมซับบรรยากาศแล้วก็ขอบคุณที่ได้ตื่นมาตอนเช้าได้ลุกจากเตียงได้ได้บ้วนปากล้างหน้าได้ดื่มน้ำสดชื่นแล้วก็ได้ออกมาพบเห็นผู้คนนะฮะแล้วก็ใช้ชีวิตกันต่อไปผมก็จะใช้ชีวิตให้ดีเช่นกันนะครับ